โอ้โหมารุมยิงพี่อ่ะ ที่รักสู้ๆที่รักมาชุบเขาได้นะ
ไหนวะคนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ที่รักวิ่งมาหาเขาที่รักวิ่งมาหาเขานี่นี่นี่ทางนี้ที่รักดูชื่อเขาดิ
ไหนหนุ่ยอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ทางนี้โอ้เพื่อนไม่ทันแล้วที่รักเพื่อนชุบแล้ว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
ไม่เล่นหรอ
ทำไม
เอาอ้าวนึกว่าไม่เล่นโถ่
งานเขาออก
เฮ้ยไม่เอา ล้อเล่น
หึ
ขอโทษง้อแฟนง้อแฟนดีกันดีกัน
ดูด้วยว่าจะทำตัวไม่ดีกับใคร
อืมเขาน่ารักกับที่รักที่สุดแล้วนะครับ
หรอเมื่อกี้ไม่เป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ <laughs> โอ้ ขอโทษไง
ถ้าเป็นอีกก็ไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้ว
ไม่เอา
เข้าใจไหม
ไม่เอาจะคุยกับที่รัก
ก็ถ้าหนุ่ยทำนิสัยไม่ดีแบบเมื่อกี้อีกก็ไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้ว
<laughs> ขอโทษเขาผิดไปแล้ว
เข้าใจไหม
ค่ะที่รักลืมบอกเขาจะพาที่รักไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ โหมดนี้ก็เป็นประเภทแบบว่า คือไม่ต้องไปวิ่งหาปืนให้เหนื่อยที่รักมาถึงเราจะได้ตังค์ในการซื้อปืนเลยแล้วก็ไปยิงกันและจำกัดพื้นที่แค่เมืองเดียวเอาง่ายว่ามาถึงยิงกันแน่นอน
จะไม่เหนื่อยใส่เขาแล้วนะเขาจะได้เล่น
ครับอ่ะเดี๋ยวเขาจะแบกที่รักเอง ต่อให้ที่รักเล่นไม่เก่งหรือเล่นห่วยขนาดยังไงเขาจะพาให้ที่รักชนะโอเคไหม
พาที่รักไปชนะแต่แค่เขาเหนื่อย
อืม
หมายถึงหนุ่ยอะเหนื่อยกับเขา
ไม่เหนื่อยหรอก
เหนื่อยไม่เหนื่อยบ้าอะไรเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
อ๋อขอโทษเนี่ยเอาดอกไม้ให้ ดีกันนะคะที่รัก
ไม่ ไม่รับ
อ๋อใจร้ายไปละ ไปยิงคนกัน
ทำไงอ่ะ
ก็แค่วิ่งไปหาคนให้เจอแล้วก็ยิงอะจ้ะ
เขายังไม่ทันซื้อปืนเลยนะเมื่อกี้
ตาแรกไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ ตาแรกมีเงินน้อย
ไม่บอก
เออที่รักเริ่มจากการวิ่งมาก่อนเลยจ้ะ ลอง
ก็วิ่งแล้วไง
ค่ะ
เอาออกไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย
เข้าหนึ่งเม็ด อ้าวโดนลัด โอ้โหเจอตีตึงโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยยังโอมมันแต่งตัวเป็นยังโอมเลยนี่ ยังโอมมาเตอร์ฟังเกไปหาที่รักอยู่นะที่รักข้างหลัง โอ้โหมันวับ น้องเน็ตไม่ดีหรือไงเนี่ย ล้มหนึ่งครับ โอ้โหมารุมยิงพี่อ่ะ ที่รักสู้ๆที่รักมาชุบเขาได้นะ
ไหนวะคนน่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ที่รักวิ่งมาหาเขาที่รักวิ่งมาหาเขานี่นี่นี่ทางนี้ที่รักดูชื่อเขาดิ
ไหนหนุ่ยอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ทางนี้โอ้เพื่อนไม่ทันแล้วที่รักเพื่อนชุบแล้ว ที่รักต้องโดนยิง มาใช่ไหมนะนี่ไงฮัดหัวไปดิ
มันไม่เห็นมีสโคปเลยอ่ะ
มันไม่มีสโคปเขาปืนพก
ก็จะยิงยังไงก็ได้เหรอ
ใช่แค่เอาเป้าขายมันตรงตัวศัตรูก็จะพอจ้ะ โอเคชนะ
ชนะเฉยยังไม่ทันทำอะไรเลย
จ้าเห็นไหมอ่ามาตาสอง ที่รักก็เลือกซื้อปืนเลยจ้ะที่รักกดแตะที่ปืนนั้นทีหนึ่งแล้วกดคำว่าซื้อ
มันซื้อได้ทุกอันเลยเหรอ
ไม่เฉพาะอันที่มันสว่างอะจ้ะอันไหนที่มันเป็นสีทึบๆอะมันซื้อไม่ได้
ตัวอันเดียวสี่ร้อย เขาก็กดซื้อแล้วไงทำไมมันให้กดไอ้นี่อีกอ๋อได้ละ
ไม่ที่รักซื้อที่รักซื้อแค่ซื้อมานี่ไงที่รักซื้อ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย เป็นปืนประเภทที่มันมีสโคปเล็งได้ จะเป็นปืนในโหมดปืนพก
อุ้ยกระโดดตรงไหนอ๋อ
เฮ้ยไม่เข้าหัว เพื่อนล็อกตัวหน่อยเพื่อน
รู้ได้ไงว่าศัตรูเรามันอยู่ตรงไหน
ศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามมาเสมอจ้ะ
โอ้ยแบตจะหมด
<laughs> เดี๋ยวแล้ว ล้มหนึ่งครับ เพื่อนชุบโอเคล้มสอง เอ้าเพื่อนในเฟิร์สบัตอีก แตกสองเฮ้ยต้องเขา อ่ะล้มอีกหนึ่งครับผมดึงหัว เฮ้ยที่รักเพื่อนโดนยิง เฮ้ย โอเค ได้หนึ่งคิว เล่นเก่งเนาะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เล่นเก่งนะคนอะไรเล่นเก่งเก่ง
อย่ามาประชดเขานะ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ประชดเขาหมายถึงตัวเขาต่างหากล่ะคะที่รัก ที่รักจ๋า
ว่า
รักนะคะ
ได้ยิน
<laughs> แล้วไม่บอกรักเขาหน่อยหรอ
ไม่พูดเพราะว่าวันนี้หนุ่ยทำตัวไม่น่ารัก
<laughs> นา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 นะ รักที่รัก
เขาก็รักที่รักเหมือนกันรอบหน้าอย่าทำตัวแบบนี้อีกล่ะ
งุ้ย ครับเขินอุ้ยที่รักเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะมานี่เดี๋ยวเขาจะพาให้ชนะให้ดู มาไหนใครอยากยิงกับพี่หนุ่ยว่ามาใครห้าวไอ้น้อง ไม่ใครยิงทีพี่วะ
เอ้ย
ไหนวะ เจอแล้วเจ็บหนึ่งตัวครับผมใครยิงที่รักใครใครบังอาจยิงที่รักของเขา
ที่รักเขาตายแล้วเหรอ
ใช่
เออ
ล้มหนึ่ง บังอาจบังอาจ ของชุบอีกถ้ากดเปลี่ยนมุมกดเปลี่ยนชื่อดูคนดูได้นะ ที่มุมล่างขวามันจะเป็นลูกศรอยู่จากซ้ายหรือขวา
อ๋อแหม
ล้มหนึ่ง
จะบอกให้เขาไปดูหน่อยสิ
ใช่ที่รักมาดูเขานี่ มาดูคนเก่งๆอย่างเขาดีกว่า อ้าวแล้วใครมาชุบกันนะเฮ้ย โถ่เอ้ยอุตส่าห์ยิงล้ม I know I know ลอยหลังสิจ้ารออะไร ที่รักจ๋าขอกำลังใจหน่อยสิคะ
อืม อะไรนะ
ขอกำลังใจหน่อยสิคะ
ที่รักสู้ๆโดนยิงตายแน่เลย
อุ้ยชนะเลยอ่ะโหขอบคุณนะคะที่รักกำลังใจดีมากเลยน่าหยิกแก้ม มายิงก่อนที่รัก
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะมาจบรอบแล้วค่ะทุนหัว
เขารู้ว่าเขายังตายอยู่นะเนี่ย
มันเริ่มรอบใหม่แล้วจ้า
หนุ่ยแล้วอย่างนี้
ล้มหนึ่ง
ที่รักแล้วอย่างนี้คนอื่นไม่ด่าเขาตายเลยเหรอ
ไม่ด่ารอใครเขาจะด่า
โหไอ้นี่มันทำอะไร
โอ้ยเกือบไป เฮ้ย อ่ะช่วยเพื่อนก่อน
อุ้ยแล้วเขาขึ้นมาทำไมเนี่ย
ล้มสองแล้วใครยิงเพื่อนเขา ล้มสามแตกหมดครับผม แม่ เล่นยังไงก็ชนะครับน้องๆ
เพิ่งจะลงจากบันไดเมื่อกี้เอง
เอาหน้า แบกแฟนแบกแฟน อุ้ยที่รักจ๋าเขายิงไปตั้งเก้าคนแน่
นี่คือเราชนะเหรอ
ใช่ damage สามพันหนึ่ง
หน่วยดูของเขาดิ
ครับ เลขสวยที่รักศูนย์ศูนย์เลย <laughs> ที่รักจ๋า
ว่า
รักที่รักที่สุดเลยนะคะ
เขาว่ากันว่าคนที่บอกรักบ่อยๆ ก็คือ คนที่ทำอะไรผิดมา
<laughs> ไม่ใช
ถูกต้องเลย
่ ไม่ถูกต้องก็อยาก
ถูกต้องเป๊ะ
ไม่ถูกต้องก็อยากบอกรักที่รักอ่ะบอกรักเขาบ้างดิ
เขาก็รักที่รักเหมือนกัน วันอื่นที่รักไม่บอกรักเขาเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
อ้าวก็เขาอัดคลิปอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ <laughs> บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็วบ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
ที่รักแกล้งเขาอ่ะ
บ๊ายบายคนดูกันเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายอะไร ไม่
บอกบอกบอกน้องๆเร็วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่หนุ่ยด้วยนะคะ
บอกน้องๆว่าอะไรบอกว่าน้องๆว่าหนุ่ยทำผิดมาก็เลยมาบอกรักบ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาผิดอะไรอ่ะ อืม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 ถ้า
คนเราถ้าถ้ามันบอกรักบ่อยแสดงว่าทำอะไรผิดมาไง
ไม่เกี่ยวสักหน่อยที่รักมั่ว
ทำมาเป็นพูด
อืม โอเคครับผม
ว่าพูดบ่อยผิดปกตินะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่หนุ่ยด้วยนะครับผมถ้าอยากให้พี่หนุ่ยมาทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟนอีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้พี่หนุ่ยกับแฟนพี่หนุ่ยขอตัวลาก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายคนดูกันเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> น่ารัก